สวัสดีครับกับ สิบสี่ Study Class นะครับ วันนี้เราก็มาดูถึงผลงานในเว็บบอร์ดของเรานะครับ ที่เว็บไซต์ Hong สิบสี่ cafe dot com นะครับ โดยในเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะมีฟอรัมเป็น Study Class นะครับสำหรับให้คนที่สนใจอยากลงงานผ่านเน็ตนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียนกับเรานะครับ มาลงงานเล่นกัน แล้วก็สามารถจะมีการคอมเมนต์งานนะฮะทุกๆวันถ้าเอางานมาลงนะนะครับ บางทีก็วืดบ้างก็ขออภัยนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมเราก็มีงานของคุณ Littlecat นะครับนะเข้าไปดูกันดีกว่านะน่าสนใจนะฮะอันนี้ก็เป็นงานของคุณ Littlecat ที่ส่งมาล่าสุดนะครับ โดยลักษณะงานเนี่ยคุณ Littlecat ก็บอกว่าอัปเดตงานล่าสุดนะคะ ส่วนตัวยังคิดว่ามันยังไม่ค่อยดี แต่ก็นึกไม่ออกว่าตรงไหนค่ะ พร้อมใส่อีโมติคอนหน้าตาเบื่อหน่ายโลกมานะครับอ่ะเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าภาพนี้นะฮะมีปัญหาตรงไหนซึ่งนะครับ ผมก็ได้ทำการแก้ไขให้แล้ว โดยเบื้องต้นนะครับ ดังนี้เอาละครับ เรามาดูกันนะครับว่า ผลงานตัวนี้นะฮะมีปัญหาอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับ คุยกันก่อนเบื้องต้น ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาขอคุยเรื่องเกี่ยวกับทักษะงานก่อนนะครับ ภาพนี้ลักษณะของงานเนี่ยมันสีเนี่ยก่อนคุยว่าปัญหาตรงไหนคือหนึ่งเรื่องสีครับผม เรื่องของความสดของสี ค่า saturation มันสดน้อยไปนะครับ ค่าความสดของสีเนี่ยมีผลกับตัวงานด้วยคือยิ่งงานมันซีดเนี่ยถ้ามองลักษณะของงานเนี่ยงานมันซีดเกินไป ก็ทำให้ตัวงานดูไม่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับค่าความสดของสีนะครับ saturation นะครับ พร้อมกับสองเรื่อง value value คือเรื่องของแสงเงานะครับ แสงเงาเนี่ยเราก็จำเป็นด้วยเพราะว่าภาพนี้แสงเงาค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะครับ ลักษณะงานการลงสีภาพนี้นะครับ เป็นลักษณะการลงแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นนะฮะก็ใช้เกลี่ยโทนแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้เน้นกับความต่างของ value มากนะดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะแก้ไขกัน อย่างที่สามคือเรื่องเกี่ยวกับ composition ครับ หรือองค์ประกอบศิลป์นะครับ ภาพนี้มีปัญหาตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงปัญหาคือหนึ่งคือเวลาวาดภาพลักษณะของภาพแนะนำ character หรือโปสเตอร์เนี่ย เราจะพยายามเลี่ยงไม่วาดให้หัวของ character เนี่ยมันมันใหญ่จนล้นจอไปคือหมายถึงว่าไซส์ของ character นะครับ ไม่ควรที่จะให้หัวเนี่ยมันหลุดจอไป ควรอยู่ในระยะนี้ และภาพนี้นะครับก็เป็น perspective ด้วย เราจะพบว่าขนาดสัดส่วนอัตราส่วนของ character ตัวนี้มีปัญหามาก ข้อแรกคือหนึ่งอ่ะอย่างแรกคือหัวล้นจอและข้อที่สองคือนะครับพุงครับตรงช่วง body มันหนามากนะครับไอเรื่องเอวใหญ่ไอเรื่องไหล่ใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ปัญหาคือช่วงเอวเราเนี่ยมันไม่ค่อยเพรียวนะครับ เท่าไหร่นะขัดกับตรงลักษณะของคอและใบหน้า space ของเอวเนี่ย วางมันกว้างมากครับเหมือนคนอ้วนแหละ นะครับเราก็จะมาแก้ไขกันนะครับเป็นเรื่ององค์ประกอบศิลป์ เรื่องที่สี่คือเรื่องของ background ครับผม ภาพนี้เป็น perspective ดังนั้นเนี่ยเทคนิคการทำงานเนี่ยก็ จำเป็นที่ต้องแม่นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ฉากด้วยเพราะว่าฉากมาแล้ว ครับผมก็สำหรับ background นะครับ ก็ผมคิดว่านะฮะเนื่องจากว่าถ้าเราพิจารณาดูแล้วเนี่ย character เนี่ยค่อนข้างที่จะทำละเอียดนะครับแต่ว่าลักษณะของฉากเนี่ยเออรายละเอียดมันหายหมดเลยนะครับอาจจะเพราะว่าอาจจะยังไม่ถนัดในการวาดฉากด้วยนะครับในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาลองแก้ไขกันดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่แม่นเรื่องฉากหรือ perspective เนี่ยจะสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับโดยผมก็ได้ทำการ เตรียมเป็น layer ง่ายๆมาให้ดูนะครับมาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นคือผมจะแก้ ตัวของภาพก่อนโดยไปที่ Image นะครับโหมด Adjustments นะครับไปที่ Brightness and Contrast นะครับปรับค่าให้ค่าของสีเนี่ยมีความสดขึ้น แบบนี้ใช่ไหมเราจะพบว่าสีมันลอยขึ้นมาแล้วอย่างแรกนะครับ อ่ะนี่คือวิธีปรับอย่างแรกหรือบางทีเราสามารถใช้ฟิลเตอร์ก็ได้ครับเป็นฟิลเตอร์ภาพแบบนี้ คำสั่งฟิลเตอร์อยู่นี้นะครับใช้ใช้โหมดเดียวกันกันนี่เป็นการปรับสีสดขึ้นนี่คืออย่างแรกนะครับ ทีนี้ผมจะแก้ภาพทางขวาถึงว่าขยับภาพมา copy เห็นว่ามีการเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ จากนั้นผมจะ อันนี้ก็คือเราจะแก้ไขโดยการที่ทำให้ character เนี่ยมันมีสเกลที่ compose ดูดีในในฉากมากขึ้นนะครับผมก็ทำการย่อภาพให้เล็กลงนะครับแล้วก็ตัดคอ มาถึงว่าเราลดขนาดจะลดขนาดของพุงด้วยแล้วก็ขนาดของหัวด้วยให้มันขยับลงมานะครับ จากนั้นก็ทำเป็น normal คือ paint paint กลบนะครับเนื่องจากว่าการแก้งานลักษณะนี้เป็นงาน JPEG ภาพที่ส่งมาเป็น JPEG เราก็เลยไม่สามารถที่จะ ทำ layer แก้ไข layer ได้ซึ่งปกติการ comment งานเนี่ย เราก็ฝึกแก้ผ่าน layer normal เป็นหลักนะฮะนี่ ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆมาช่วยทำงานง่ายๆกัน จากนั้นทำอะไรต่อครับผมก็ ลอง test สีเล่นนะครับผ่าน overlay ง่ายๆก่อนว่าเฮ้ยคู่สีโอเคไหมนะครับจากนั้นไปที่การ paint ทับอีกทีหนึ่งคือคู่สีอันเนี้ยมันโดดเกินไปคู่สีสีชมพูเนี่ยมันโดดหลุดไปนิดนึงคือเป็นสีแดงแหละผมมองว่าเป็นโทนสีแดงแต่ว่าโทนสีแดงของภาพเนี่ยเทคนิคงานเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากันผมก็เลย paint สีแดงมานะครับเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็มีการแต่งรายละเอียดของเสื้อให้ชัดขึ้นเพราะว่าเสื้อเราสีตั้งต้นเนี่ยมันเบลอมากนะครับจากนั้นเราก็จะเพิ่มผมก็เพิ่มตรงแสงคือว่ามองว่าเฮ้ยกระจกตรงนี้มันเลอะเทอะมากเราสู้ถ้าจะวาดให้มันเลอะเทอะอย่างเงี้ยทำให้เป็นแสง backlight สาดมาดีกว่านะครับ เพราะว่าพิจารณาจากทิศทางของแสงแล้วเนี่ยนะครับแสงที่เราวาดแต่แรกเนี่ยสาดมาจากด้านหลังเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าตรงหัวของ character นะครับมีความสว่างเกิดขึ้นแปลว่ามี rim light สาดมานะครับจากด้านหลัง นะครับจริงๆภาพนี้แสงมันสามารถจากจากด้านหน้าด้วยและด้านหลังด้วยนะครับแต่ผมก็เลือกที่จะ cast ด้านหลังด้วยเป็นหลักนะครับ ก็เลยดังนั้นเราก็เลยถือโอกาสนะครับเพิ่มแสงจากด้านหลังด้วยนะครับทีนี้ แก้ไข value ครับ โดยการปรับโหมดเป็น multiply นะครับ แล้วก็ปาดสีเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ เพิ่ม shadow ตรงนี้ด้วยให้ให้ชัดขึ้น จากนั้นเราก็ปรับ overlay อีกรอบหนึ่ง ใช้ layer overlay นะครับ เพิ่มลักษณะความสดของสีเป็นนิดนึงนะครับ โดยการเน้นที่จะเจือสีเนี่ยให้กลมกลืนกัน หมายถึงว่าตรง space เนี่ยเป็นสีม่วง แดงอมม่วงนะครับ ผสมกับสีเขียว blend เข้าหากัน จากนั้นก็ overlay ครับ โดย overlay รอบนี้นะครับ จะเป็นการปรับให้ภาพด้านหลังสว่างขึ้นนะครับ เหมือนแสงสาดมานะครับ แล้วก็มีการ paint ฉากให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับ ใช้ soft light นะครับ แสงเบาๆสาดมาให้สีเนี่ยกลมกลืนมากขึ้นนะครับ จากนั้นใช้ filter screen ครับผมสกรีนเนี่ยจะเป็นการสาดแสงให้รู้สึกมีความละมุนละม่อมนุ่มนวลนะฮะ สาดไป งานก็จะดูดูฟุ้งฟิ้งมากขึ้นนะครับเอาละครับก็จะเห็นได้ว่างานตั้งต้นกับการแก้ไขงานเนี่ยนะครับ ก็เป็นการฝึกทบทวนงานเราด้วยอย่างหนึ่งนะครับ ยิ่งเราฝึกแก้ไขงานบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีทักษะที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะลงงานให้ได้รับการคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถที่จะแวะเข้าไปที่ Hong14cafe ดอท คอม นะครับ ก็จะมีเอ่อเป็นแหล่งรวมกระทู้สำหรับวิจารณ์งานนะครับ มีการวิจารณ์งานหลายแบบนะครับ ตลอดเวลานะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ลองหางานไปลงดูได้นะครับ เอาละครับเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Hong14 มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ